สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนของน้องแอมชนทิชา พอหลังจากเสร็จงานกีฬาสีและคริสต์มาสที่โรงเรียน เป็นวันที่มีความสุขและสนุกมากเลยทีเดียวนะครับ คุณครูน่ารักมากและเพื่อนๆทุกคนเข้าร่วมกิจกรรม To be number one เพื่อแสดงความสามารถเต็มที่สมเป็น To be number one ชาวนุมานวิทยาคม เมืองยักษ์ ได้ร้องเพลงที่ตนเองรัก ได้เต้นที่ตนเองชอบ ได้แสดงออกที่ตัวเองเป็น คุณครูยังชมต่างหาก โดยมีใจความว่า เก่งและดี To be number one เยี่ยมมากจ้าเด็กๆ ม่วนหลายจ่ามื้อนี้กับแอมชนทิชาและเหล่าไอดอลของเรา และเราจะมีภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมนะครับ และคิวงานในวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยคุณผู้ชมจะไปเจอน้องแอมได้ที่โรงเรียน บ้านนาชมดอนกลางวิทยา ตำบลแสนสุข อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกานะครับ หากชอบคลิปนี้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ สวัสดีครับ